เขาบอกว่าเป็นศูนย์จัดหางานคนพิการพระมหาไถ่
อืม
ลองติดต่อเขาไปดูสิ ก็คือด้วยความที่สนใจว่า เขาบอกว่าเป็นศูนย์จัดหางานของคนพิการโดยเฉพาะก็ตอนนี้ที่ลงตำแหน่งไว้ก็คือ
ครับ ครับผม
มีออฟฟิศมีออฟฟิศ การขายการผลิต แล้วก็
ฮะ
บริหารงานทั่วไปค่ะสิ่งแรกเลยคือตัวเราเอง และครอบครัว ค่ะ ก็
นึกถึงใครบ้าง
พ่อแม่ แล้วคนที่สำคัญที่สุดคือลูก
สวัสดีครับท่านผู้ชม สิทธิ์เป็นจริงวันนี้เรามาพบกับน้องสาวที่น่ารักที่สโมสรคนหางาน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องออน
ค่ะ
เรียกเล่นเล่นเรียกย่อๆว่า
อ่า ชื่อออน
ชื่อออนชื่อเต็มชื่อจริงก็
บางออนสุวิทย์ค่ะ
ชื่อ ฮะ เป็นคนจังหวัดไหนครับ
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์
ค่ะ
ตอนนี้อายุกี่ปีแล้ว
ยี่สิบห้าค่ะ
น้องออน ครอบครัวพ่อแม่สมาชิกพี่น้องเยอะไหม
อ่าทั้งหมดรวมพ่อแม่ด้วยก็หกคนค่ะ
อยู่ในอยู่ใน
อ่า
อยู่ในอาชีพของข้าราชการอยู่ในครอบครัวของของร้านค้าเกษตรกรยังไงครับ
เอ่
ครอบครัวเราประกอบอาชีพรายได้ของครอบครัวทำอะไร
อ ก็คือตอนนี้ทำสวนเพิ่มมาด้วยทำนาทำสวน
ทำนาทำสวนแล้วปล่อยเงินกู้
ไม่ได้ปล่อย
<laughs> น้องออนเรียนจบ จากเรียนจบชั้นไหนครับ
เอ่อมหกค่ะ
ม หก
ค่ะ
โอ้ แล้ว เรียน โรงเรียนพิเศษหรือว่าเรียนร่วมกับนักเรียนปกติเขาครับ
เอ่อคือจะร่วมกับคนปกติค่ะ
อืม ไป เรียนตามเกณฑ์ไหมครับเรียนตามเกณฑ์ตามช่วงอายุป
อืม
ปประถมมัธยม
อ่ะค่ะเรียนตามช่วงค่ะ
ไปตามปกติเลย แล้วโรงเรียนกับบ้านพักนี่ไกลกันไหม
เออคือ ประถมนี้คือเรียนใกล้บ้าน
ครับผม
ค่ะเอ่อตอน มัธยมปลายนี้คือม สี่ คือจะเป็นโรงเรียนประจำ
ฮะ
ค่ะจะเป็นโรงเรียนประจำ
ประจำก็คือไม่กลับบ้าน
ค่ะ ก็คือ ไปอยู่ที่นั่นสามปีก็คือม สี่ม ห้าม หก
ครับแล้ว การดำรงชีแล้วไปอยู่ประจำนี่เรา เราเดินได้ด้วยตัวเองใช่ไหมอ๋อถ้าถ้าเราเคลื่อนไหวในส่วนที่เดินได้ตัวเองก็จะมีในส่วนที่ส่วนตัวว่าการรับประทานอาหารการใช้ชีวิตประจำวันอ่า
ค่ะเรียนได้ด้วยตัวเอง ก็คือ
ไม่ต้องใช้คนช่วย
ไม่ต้องไม่ต้องหาคือช่วยเหลือตัวเองทุกอย่าง
อ๋อ ครับแล้วเวลาเราเรียนทำการบ้าน short note เราทำไงฮะ
ก็ สองมือค่ะใช้สองมือ
อ๋อ ตัวนี้อุบัติเหตุหรือว่าพิการมา
เอ่อตั้งแต่กำเนิด
ตั้งแต่กำเนิดเลยอ๋อ จดจดเร็วไหมจดหนังสือ
ก็ต้องลองดูอะค่ะต้องดูเอง ค่ะ
เออเออ เห็นว่าเคยทำงานมาด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
เคยทำงานเกี่ยวกับอะไรมาครับ
เอ่อ พิมพ์ป้ายราคาในออฟฟิศ
พิมพ์ พิมพ์ป้ายราคา
ค่ะ
ทำงานนั้นอยู่นานไหมครับ
ก็เกือบสองปีค่ะตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ทำงานสองปีเพื่อนร่วมงานเยอะไหม
ค่ะ ก็เยอะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ
เป็นเป็นเป็นร้อยเป็นเป็นสิบ
เป็นพันค่ะ
ว้าย <laughs> อุ้ย ก็อยู่ดีแล้วนี่หน่วยงานก็ใหญ่แล้วทำไมออกอ่ะ
เอ่อคือ ช่วงนั้นมีน้อง
น้องแม่คลอดน้องคนใหม่
เปล่าค่ะคือ
ออนแต่งงานแล้วมี
ก็ คือไม่ได้แต่งแต่
ออนออน คือเราเรา
ค่ะ
เราจะคลอดบุตร
ค่ะคลอดน้อง
อ๋อก็เลยออก
ค่ะ
พัก ตกลงได้บุตรหรือได้ธิดาถามว่าจะคลอดบุตร
ค่ะ
ได้ลูกสาวลูกชาย
ลูกชายค่ะ
แล้วตอนนี้ใครเลี้ยงอ่ะ
แม่ค่ะ
เหรอ อ๋อ ในที่ทำงานที่ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย เรา ความสะดวกสบายในการทำงานเนี่ย เป็นไงบ้างครับ
อืมคือ ทุกคนเขา เขาจะให้ความร่วมมือก็คืออย่างไปแรกๆก็คือยังไม่เป็นคือเขาก็พยายามช่วยสอน
อ่า
ออนก็พยายามเก็บเกี่ยวเพราะช่วงแรกก็คือยังอ่อนๆพอสักพักก็เริ่มชินทุกอย่างก็คือทำเองหรือต้องไม่ไม่ต้องมีใครบอก
อะไรนะติดติดป้ายราคา พิมพ์คอมไหม
ค่ะก็ ค่ะก็คือช่วงเช้านี้จะเป็น สแกนราคาทุกเช้าก่อนห้างเปิด
ฮะ อ๋อหยุดทำงานลักษณะทำงานห้าง
ค่ะเพราะว่าเอ่อ แต่ละวันราคาจะปรับจะขึ้นจะลงอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องเป็นผู้ดูแลป้าย
เขามีสิทธิพิเศษอะไรสำหรับ คนพิการไหมในที่ทำงาน
อืมสิทธิพิเศษ
มี ห้องอาหารคนพิการห้องน้ำคนพิการหรืออันนี้สำหรับเอาไว้แบบว่าเอ้ยอย่าไป
อ๋อ
อย่าไปแย่งเขานะของคนพิการ
ไม่ค่ะก็คือใช้เรื่องของคนปกติทุกอย่าง
ก็สะดวกทุกอย่างเลย
ค่ะสะดวกทุกอย่าง
พอดีเราอ่ามามาคลอดก็เลย
ค่ะ
ก็เลยหยุดงานไป
ค่ะก็ลำบากด้วยที่บ้านลำบาก
รู้จักสายด่วนหนึ่งสี่เจ็ดเก้าได้อย่างไร
เออคือช่วงนั้น รองานช่วงที่ กลับไปอยู่ที่บ้าน
พักงานมาเลี้ยงลูกอยู่นานไหม
ใช่ค่ะก็เออ
ปีหนึ่ง
ไม่ถึงปีอะค่ะก็
ไม่ถึงปี
ห้าหกเดือนสี่ห้าหกเดือน
ไม่กลับไปที่เดิม
ไม่ได้กลับ
อ่า พอพอ นึกว่าจะหางานทำอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วรู้จักสายด่วนหนึ่งสี่เจ็ดเก้าได้อีย่างไร
พอด มีพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันเขาช่วยหางาน
ครับ
พอดีเขามาเจอ เอ่อเขาบอกว่าเป็นศูนย์จัดหางานคนพิการพระมหาไถ่
อืม
ลองติดต่อเขาไปดูสิ ก็คือด้วยความที่สนใจว่า เขาบอกว่าเป็นศูนย์จัดหางานของคนพิการโดยเฉพาะ
ครับ
ก็เลย
อ๋อ
เขาก็แคปหน้าจอส่งมาให้ในเฟซ ก็คือยังไม่แน่ใจอีกก็เลยเข้าไปดูด้วยตัวเอง
ครับ ดูผ่านทางเฟซบุ๊ก
ก็มีค่ะใช่ค่ะ
แล้วติดต่อเราติดต่อ
เอ่อ มีพอดีมีเบอร์ขึ้นว่าสายด่วนคนพิการหนึ่งสี่เจ็ดเก้า
เราติด
ระหว่างนั้นก็คือโทรเข้ามาเลย
ฮะ แล้วโทรเราโทรเรากดอะไรบ้างอ่ะ
ก็กดหนึ่งสี่เจ็ดเก้าโทรเข้ามาเลย
ครับช่วงนานหรือยังนี่เหตุการณ์นี้ที่เราโทรเข้ามาสายด่วนหนึ่งสี่เจ็ดเก้านานหรือยังกี่วันกี่เดือนแล้ว
ได้อาทิตย์ เอ่อได้อาทิตย์กว่าๆอาทิตย์จะถึงก็คือเข้าสองอาทิตย์
ได้อาทิตย์กว่าๆเขาได้สองอาทิตย์ก็ได้มาอยู่ที่สโมสรคนหางาน
ค่ะ ที่นี่เลย ค่ะ
เขา เราถามอะไรเขาแล้วเขาเขาเขาถามอะไรเราบ้างไหมที่ที่พอจะเล่าสู่กันฟังได้ว่าเขาแนะนำยังไงที่ศูนย์จัดหางานที่
เอ่อ
สายด่วนหนึ่งสี่เจ็ดเก้า
คือระหว่างนี้ก็คือ ก่อนที่จะมาเจอตรงนี้ก็คือสมัครทุกที่ก็คือรอเหมือนกัน รองานเหมือนกันก็
อ๋อ ครับ
ทีนี้คือจนท้อแล้วค่ะจนตอนนั้นรู้สึกท้อแล้วคง คงไม่มีโอกาสแล้วอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พี่ก็บอกลองโทรไปดูอย่าเพิ่งท้อ มาถึงขนาดนี้แล้วจะถอยหลังได้ยังไง
พี่คนนี้เขาพิการไหม
ไม่ค่ะปกติ
เขาให้คำแนะนำและให้กำลังใจใช่ไหม
ค่ะ
อย่าเพิ่งท้อ
ค่ะ
อ่า
ก็ ทีนี้ก็เลยว่าลองโทรไปดูสิเขามีเบอร์ให้อยู่ก็เลย
โทรเข้ามา
โทรเข้ามาค่ะคือโทรเข้ามาช่วงแรกตอนแรกเลยก็มีพนักงานเอ่อมีเจ้าที่โทรเอ่อรับสาย
ครับผม อืม ครับผม
ก็เลยถามว่าเป็นศูนย์จัดหางานคนพิการเหรอคะเขาบอกว่าใช่ ทีนี้เขาก็ถามประวัติ อ่า
ถามข้อมูลทั่วไปของเรา
ค่ะข้อมูลทั่วไป ก็เลย ได้ถามเลยว่า คือถ้าเกิดว่ามาแล้วจะได้ชัวร์หรือเปล่าเพราะว่าก่อนนี้ก็คือรองานเหมือนกันก็ก็กลัว
<laughs> เออเขาตอบว่ายังไง
ค่ะด้วยความ เขาบอกว่าที่นี่คือเป็นเอ่อศูนย์จัดหางาน
ฮะ
คือเข้ามาที่นี่คือได้ทุกคน
ว้าวตัดสินใจนานไหมได้ทุกคนอยากไหมที่อยากได้งานไหม
ก็ ใช่ก็คือความหวังก็คืออยากได้งานมากตอนนั้น
ก็ตัดสินใจนานอยู่ไหมว่าจะมาดีไม่มาดีหรือกี่วันยังไงฮะ
ไม่ค่ะคือพอเขาบอกว่า เขายืนยันว่าที่นี่เป็น
อ่าเราเราเราจัดหางานเราก็จัดหางานให้ทุกคนได้มีงานทำคุณพร้อมที่จะมาเตรียมความพร้อมกับเราไหม
ศูนย์จัดหางาน ค่ะ ค่ะก็คือ
เราถามอะไรเขาบ้างอะถามว่า
ก็
มีที่พักยังไงอยู่ยังไงกินยังไง
ค่ะก็ มีที่พักอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ากินเขาก็บอกว่าที่นี่ที่พักฟรีอาหารฟรี
คำตอบคืออะไรฮะคำตอบคือที่พัก ฟรี อาหารฟรีอะไรอีก เรียนค่าเรียนค่าเรียน
เรียน ค่าเรียนก็ฟรี
โอ้โหฟรีหมดเลย
ค่ะ
อีกเดือนหนึ่งเรามาเลย
ไม่ถึงเดือนค่ะคือคือคุยได้ประมาณ น่าจะไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะก็เข้ามาเลย
หนึ่งอาทิตย์
คือเข้ามาที่นี่เลย
คนที่มีพ่อแม่พี่น้อง มี ลูกด้วย
ค่ะ
เฮ้ยท้อไม่ได้ดิอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าท้อแล้วคิดนะถึงหน้าใคร
หน้าลูก
หน้าลูกก่อนเลย
ค่ะ
เออก็ดีเหมือนกันเนาะคนมีลูกคิดถึงหน้าลูกไว้ก่อนหายท้อเลยต้องต้องฮึดสู้ต้องเอาชนะ
ค่ะ
โอกาสดีๆอย่างเงี้ยเราเป็นเพื่อนเป็นรุ่นพี่ที่เขามาแนะนำเราถ้าหากน้องออน เราถ่ายทำตอนนี้เราทำรายการทีวีถ้าเพื่อนผู้พิการหรือครอบครัวคนพิการได้ได้ดูรายการเราอยู่ อยากจะชวนให้เขา ให้คนพิการออกมารับโอกาสดีๆอย่าง กับทางสายด่วนหนึ่งสี่เจ็ดเก้าน้องออนลองชักชวนดูครับ
ฝากไปถึงคนพิการหรือ เอ่อครอบครัวท่านใดที่สนใจอยากมีงานทำ โดยที่ไม่รู้ว่า จะไปที่ไหนหรืออย่างไร ก็ลองให้โทรเข้ามาที่หนึ่งสี่เจ็ดเก้าที่นี่คือ จุดเปลี่ยนชีวิตของพวกเราทุกคนค่ะ
แม่น้องออนสนใจจุดเปลี่ยนชีวิตคนเรานี่ที่จะมีจุดเปลี่ยนชีวิตเนี่ยมันต้องมีแรงบันดาลใจมันต้องมี ลูกฮึดลูกสู้น้องออน ใช้ อะไรเป็นแรงบันดาลใจเวลาเราท้อเวลาเรา จิตใจเรายอบแยบลงไปเนี่ย เราเรามีลูกฮึดลูกสู้ลูกแรงบันดาลใจยังไงครับ
ค่ะสิ่งแรกเลยคือตัวเราเอง และครอบครัว ค่ะ ก็
นึกถึงใครบ้าง
พ่อแม่ แล้วคนที่สำคัญที่สุดคือลูก
อืม
เขา
ทำให้เรามีกำลังใจ
ค่ะ
เวลา
มีแรง
เวลาเราเราท้อหรือเรากำลังใจเราอ่อนลงเรานึกถึงคนรอบๆข้างเรา
ค่ะ
ที่รักเราที่เรารัก
ค่ะ
เราก็ต้องทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จให้มีงานทำช่วยเหลือตัวเองได้จะได้ช่วยเหลือคนต่อไป ท่านผู้ชมครับนี่คือน้องออนนะครับ สาวนักสู้จากบุรีรัมย์นะครับซึ่ง ก่อนมา ที่ สโมสรคนหางานที่เธอได้ ติดต่อเข้ามาทางสายด่วนหนึ่งสี่เจ็ดเก้าเธออาจจะมีความท้อเป็นบางวันเพราะว่าเธอสมัครงานมาหลายที่ ก็ยังรอคอยความหวังแต่วันนี้น้องออนยืนยันแล้วนะครับว่าผ่อนคลายลงไปเยอะนะครับถ้าได้มาอยู่ที่สโมสรคนหางาน ตามที่สายด่วนหนึ่งสี่เจ็ดเก้าของเราได้แนะนำจัดให้ นี่คือ สิทธิ์เป็นจริงจากหนึ่งสี่เจ็ดเก้าวาไรตี้ และติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube ทาง Facebook แม่น้องออนครับวันนี้ ได้ คุยกันแล้วได้เห็นถึงความเป็นนักสู้ของน้องออนก็ขออวยพรให้น้องน้องออนได้ได้งานเร็วๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
สมหวังและประสบความสำเร็จกลับไปสู่ครอบครัววันหนึ่งเราอาจจะได้มีโอกาสได้ติดตามชีวิตภายหลังจากที่ได้งานทำของน้องออนอีกที
ค่ะ
วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีและขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ